ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับ เอ่อวันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับ ว่าผมรับพิมพ์สติกเกอร์แล้วนะครับ ก็รับพิมพ์ราคาถูกๆนะครับ ก็สนใจก็ทักแชทมาเลยครับ ก็งานก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้งานพิมพ์นะครับ รับออกแบบผมก็รับออกแบบนะครับ ส่วนราคาครับ ก็ราคาแผ่นละเจ็ดสิบนะครับ ถ้าสั่งสิบแผ่นขึ้นก็แผ่นละหกสิบ สั่งยี่สิบแผ่นขึ้นแผ่นละห้าสิบครับ ถ้าสั่งยี่สิบแผ่นขึ้นออกแบบฟรีครับ ครับ ส่วนสำหรับค่าออกแบบก็หนึ่งร้อยบาทครับ ใครที่สนใจก็แชทมาได้ครับทางเพจLuis Design นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดเพจให้ผมดู เดี๋ยวผมเปิดเพจดูแล้วกันนะครับชื่อเพจอะไร เอ่อไหนล่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ เพจนี้ครับ Luis Design ครับ ใครที่สนใจก็ทักแชทมาได้ครับ นี่ครับ ก็จะผมจะอัปเดตงานทุกวันเลยนะครับ ให้ดูนะครับ รับพิมพ์ด้วยนะครับ ตอนนี้ ก็ใครสนใจก็ทักมาได้ครับ อาจจะมีลดราคาให้นะครับ มาต่อรองกันได้ครับ นี่ครับสำหรับเพจผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เพจผมด้วยนะนะครับ แล้วก็ติดตามเพจผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีเอ่อสองพันหกร้อยไลค์นะครับ เพจแท้จะสองพันหกร้อยไลค์นะครับ นี่ครับ ก็พิมพ์มาเลย L U I S D E S I G N นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจใต้ล่างคลิปให้ให้แล้วกันนะครับ ก็มาบอกแค่นี้แหละครับว่าผมรับออกแบบรับพิมพ์แล้วนะครับ ราคาถูกๆ สนใจแชทมาเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ